สวัสดีครับจากสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้นะครับ เดี๋ยววันนี้พาชมบรรยากาศการ จัดต้นพันธุ์ทุเรียนหมอนทองในภาพนี้นะครับในคลิปวิดีโอนี้ เอาไปไว้ที่สาขาสองนะครับที่ห่างจากสาขาตรงนี้เป็นสาขา Headquarter นะครับสำนักงานใหญ่ นะครับอยู่ที่ตำบลแก่งหางแมวอำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรีนะครับเดี๋ยวจะไปไว้ที่สาขาสองห่างจากนี่ประมาณเก้ากิโล เป็นอำเภอสามพี่น้องนะครับ อำเภอแก่งหางแมวเหมือนกันนะครับจังหวัดจันทบุรีเหมือนกัน ชุดนี้นะครับก็กำลังจะเริ่มย้ายเริ่มขึ้นไปแล้วนะครับสวยๆนี่นะครับ หมอนทองรุ่นนี้นะครับณเล็กณวันที่บันทึกคลิปวิดีโอนะครับแบบนี้นะสวยๆแบบนี้นะครับ ใครสนใจนะครับก็มาได้เลยนะครับก็รุ่นนี้นะครับสองร้อยบาทสองร้อยบาทนะครับ สองร้อยบาทแบบนี้นะครับ นี่นะคือรถเราจริงๆแหละนี่ผมบอกได้เลยนะครับนี่คือรถเราจริงๆลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้นะครับ อันนี้เป็นเครื่องพ่นยานะครับเดี๋ยวเอากลับไปไว้สาขาสองด้วยนะครับพอดียืมมาใช้ พอดีก่อนหน้านี้มีปัญหากับเครื่องพ่นยาที่นี่นะครับแล้วผมซ่อมเสร็จพอดีแล้วเครื่องนี้ก็เลยไม่ได้ใช้นะครับ เดี๋ยวกลับไปคืน แบบนี้ นี่คือบรรยากาศ นะครับใครสนใจยังมีอีกเยอะนี่ป้าตุ้ยไล่คัดอยู่นะครับป้าตุ้ยไล่คัดอยู่ป้าตุ้ยเป็นไงบ้างครับว่าคัดไว้สาขาสอง สาขาสองก็ฮอตมากเลยนะ ลูกค้าเยอะมากนะครับ
พอควรพอควร
พอควรนะ
คิดว่า พอกันนะ
พอกันนะสาขาหนึ่งสาขาสองนะครับใช้คำว่า
คิวยาวเหมือนกัน
ใช้คำว่าไม่ได้กินข้าวกันดีกว่า
อืม
<laughs> กินข้าว
ยาวเหมือนกัน
อ่าโล่งจริงนะแบบวันนี้ก่อนหน้านี้ก็มีมาคัดไปเนี่ยโล่งมากเลยนะครับ เดี๋ยวก็วันนี้เอาไปละนะครับใครที่สนใจก็มาได้ทั้งสองสาขานะ ไม้ก็อย่างที่ที่ถ่ายคลิปให้ดูนะ ก็เอาไม้เอาไม้อันนี้ไปไว้ที่นู่นเอาไม้อันที่นู่นไปไว้ที่นี่นะสลับกันอยู่นะครับ เนี่ยสมัย
ด้านในด้านในเอาด้านในออกมา
อ่าแล้วก็มีจากด้านในนู่นน่ะนู่นยาวไปนู่นเลยนะครับ เอามาไว้ข้างหน้านะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาบันทึกคลิปกันต่อนะครับต้องบอกว่าคลิปวิดีโอมันมีช่วงจังหวะตัดนะเพราะว่า มีเพื่อนสมาชิกโทรมาไง <laughs> โทรมาก็เลยต้องรับสายคุยก่อนเดี๋ยวถ่อถ่ายคลิปวิดีโอแล้วก็ตัดต่อเพิ่มนะครับ ก็ สนใจมาได้นะครับแบบนี้ นี่เรียงไปแล้วนะ ก็อย่างที่บอกเมื่อกี้เราเมื่อก่อนหน้านี้จะพูดก็คือถ้าไม้พวกนี้เราก็จะมีการหมุนไปไว้ที่ อย่างเงี้ยครับหมุนไปไว้ที่สาขาสองด้วยนะครับเนี่ยแต่อย่างเงี้ยเรายกไปสาขาสองนะครับ อย่างเช่นอย่างไม้ชุดโน้นเราก็ยกจากสาขาสองมาสาขาหนึ่งอะไรเงี้ยครับเพราะว่าเราจะมีเรื่องของการเลี้ยงไม้อยู่ด้วยที่ทั้งสองสาขานะครับ นี่ยังไม่รวมกับแปลงที่เรากำลังจะสร้างเพิ่มด้วยนะนะครับ ก็ต้องบอกว่าก็ลูกค้าซื้อกันเยอะมากอย่างเงี้ยอย่างล็อตเนี้ยชุดนี้ยกไปเมื่อวานนะครับยกไปเมื่อวานเยอะมากเลย ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมีขึ้นรุ่นวันนี้นะครับให้ดูนาฬิกาก่อน วันนี้เป็นวันที่สิบนะครับประมาณ สิบโมงครึ่งนะ สิบโมงยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าเนี่ยนะ นะครับผม ก็เดี๋ยวจะมีลูกค้ามาขึ้นหมอนทองรุ่นตัวห้าสิบบาทเล็กสุด มันอยู่อีกฝั่งหนึ่งเดี๋ยวเลยข้ามตรงนี้ข้ามตรงนี้ไปครับอีกห้าร้อยต้นนะครับอีกห้าร้อยต้น ก็รอขึ้นรอขึ้นอยู่นะครับ ใครที่สนใจกิ่งพันธุ์ทุเรียนอย่างนี้อย่างนี้ก็เป็นรุ่นสองร้อยนะครับสองร้อยบาทนะครับมีหนึ่งร้อยห้าสิบบาทผสม มีสองร้อยอยู่ในนี้ยังไม่ได้คัดแยกไม้นะครับ ยังไม่ได้คัดแยกไม้แต่ถ้าแบบนี้สองร้อยบาทนะครับแบบนี้สองร้อยบาท ใครที่สนใจ เดี๋ยวผมจะใส่เบอร์โทรศัพท์ ที่อยู่ไลน์ไปใน บนคลิปนี้ไปใส่ไว้ในบนวิดีโอนี้เลยนะครับ ก็ สามารถ ซื้อได้มาที่สวนได้นะครับ รุ่นพวกนี้เป็นรุ่นราคาที่คุณจะต้องมาซื้อหน้าสวนเท่านั้น เป็นราคาที่มาซื้อหน้าสวนหรือจะใช้บริการรถเช่านะครับ แต่ทุนจะได้แบบนี้นะครับ มีสองแบบหรือก็แบบลงกงแบบลงกงนะครับแบบลงกงอันพวกนี้มันคือราคาซื้อหน้าสวนเพราะฉะนั้นเนี่ยถุงมันจะเป็นถุงเบอร์ใหญ่นิดนึงนะ ตรงนู้นก็รดน้ำอยู่นะครับมีการรดน้ำอยู่นะครับ ชัดๆให้ดูกันชัดๆกับบรรยากาศแบบนี้ชัดเจน นะครับทุกท่าน อีกครั้งหนึ่งเราลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ขอท่านี้หน่อยสวัสดีครับ ตอนนี้ มาถึง สาขาสองของเราแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่าน นะครับ มาชมนะตอนนี้เรากำลังจะวางเตรียมที่วางต้นไม้นะครับ ตอนนี้ย้ายไม้จากสาขาใหญ่มาแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมขออนุญาต ดับรถเรานิดนึงนะครับ อ่า สวัสดีครับลุงหมู นี่เราย้ายไม้จากสาขาหนึ่งมาไว้ที่นี่นะครับเป็นไงบ้างครับวันนี้ย้ายกันทั้งวันเลย
ทั้งวันเลย
เป็นไงบ้างครับ
เออ
ขอเพื่อนหน่อยนะครับมาเชิญชิงผมพาเดินดูนิดนึง
อ่า
นะ
ใช่
วันนี้เราย้ายมาก็หลายเที่ยวแล้วนะครับพรุ่งนี้ทยอยย้ายจากสาขาใหญ่มาไว้ที่นี่นะครับเพื่อจำหน่ายให้กับเพื่อนสมาชิกที่เยอะมากเลยนะ นี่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  นี่นะครับเดี๋ยวเราจะลงแถวนี้
อ่าลง
แถวนี้ขายหมดแล้ว แถวนี้ขายจนโล่งไปแล้วนะเนี่ยโล่งเป็นแถวเลย ก็เลยเดี๋ยวลุงหมูก็เลยบอกว่าเดี๋ยว เราเอาไม้จากสาขาใหญ่มานะครับ ลุงหมูพูดนิดนึงว่าเรามีไม้ ราคาเท่าไหร่ครับตรงนี้
พอตอนนี้ก็จะมีรุ่นร้อยรุ่นร้อยห้าสิบสองร้อยสามร้อยแล้วก็
อ่า อ่า
ห้าร้อย
อ่า
หนึ่งพันพันห้า
อันนี้คือสาขานี้นะ
ครับ ราคาแบบนี้ครับ
สาขานี้นะครับ จัดไปครับนี่บรรยากาศสดๆแบบนี้นะครับ ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าตอนนี้พูดผมพูดเลยนะว่าเย็นจริงๆแหละให้ดูนาฬิกานิดนึง ห้าโมงสี่สิบเจ็ดนะครับนี่ วันที่สิบนะ งานไม่จบงานยังไม่จบนะครับก็ต้องมาแบบนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับลุงหมูเป็นไงบ้างครับวันนี้ลูกค้าตอบรับดีมาก
แยะโรงเรียนเนี่ย
ลูกค้าเยอะนะ
นี่ลูกค้าแยะเดี๋ยวพึ่ง
เชิญชวนนิดนึงซิว่าเดี๋ยว
เดี๋ยวพรุ่งนี้วันเสาร์ก็แยะอีก
พรุ่งนี้วันเสาร์ก็แยกนะ
โอ้ยเอารถลุงมาใช้ไหมเนี่ย
หนูไม่ลงให้แล้วลุงถ้างั้นน่ะ
เอาลงไปเถอะนะออก
อ่าแบบนี้นะครับ
รู้เรื่องมันสิ
เดี๋ยวเอาข้างบนใส่ไลน์ข้างบนขึ้นนะครับ
มีตั้งหลายคันตั้งสามคันสี่คัน
นี่นะ
หนูชอบ
ห้าคันนะเนี่ย
อันนี้ใครที่สนใจไม้รุ่นนี้นะครับคุณมาได้เลยไม่ว่าจะมาที่สาขาหนึ่งหรือ สาขาสองนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าจัดได้เลย ตอนนี้เราย้ายไม้มาเรียบร้อย ขอบคุณทุกท่านที่ดู ไลฟ์นี้นะเดี๋ยวก็ทยอยลงทยอยลงนะ นะเดี๋ยว ไปไหมเดี๋ยวทยอยลงให้เพื่อนสมาชิกดูคร่าวๆนะเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับเพราะว่า ว่ามันเป็นยังไงเนี่ย รุ่นนี้นะครับสองร้อยบาท สองร้อยบาทนะนี่ สวยจริงๆนี่ขนาด นี่ใช้คำว่านี่ขนาดตอนเย็นแล้วนะนี่นี่นี่ห้าโมงนะจะหกโมงแล้วนะจะหกโมงแล้วนะคุณดูความสดชื่นของใบเขาดิเห็นไหม สมบูรณ์นะลงเสร็จ ตอนนี้ระดมคนมานะครับระดมคนมาเดี๋ยวเอามาลงล็อกนี้นะครับที่สาขาใหญ่มาเอาสามาลงสาขาสองนะครับ สวยงามแบบนี้ แล้วก็สาขาใหญ่ก็จะเอาไม้สาขาสองนะครับเป็นไม้ใหญ่ไม้ใหญ่ตรงนู้นนะครับไม้อยู่ตรงนู้นตรงนี้ผมเลยนะ ก็ย้ายไปสาขาหนึ่งนะครับเพราะว่าเพื่อนสมาชิกก็มาทันทุกสาขานะครับก็จะมีไม้รองรับเพื่อนสมาชิก ทุกท่านนะครับที่สนใจกิ่งพันธุ์ทุเรียนคุณภาพตรงนี้เป็นหมอนทองรุ่นราคาสองร้อยบาทนะครับ สองร้อยบาทเป็นทรงกิ่งข้างนะ ใครสนใจก็พรุ่งนี้เจอกันนะครับพรุ่งนี้เป็นวันเสาร์นะครับผม แล้วพบกันครับสวัสดีครับ